สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจโครงการบ้านธนกฤษบ้าน built-in ตกแต่งพร้อมอยู่ที่เดียวในเชียงใหม่นะคะ และพบกันเช่นเคยกับนุ่นฝ่ายบริการลูกค้าของโครงการค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนนะคะ มาทัวร์บ้านสวยๆด้านหลังนุ่นเลยค่ะ เป็นบ้านสไตล์ทรงกล่องนะคะที่ฮอตฮิตมากๆในปี 2021 นี้นะคะ หากใครที่เคยชมบ้านทรงกล่องแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำไปแล้วนะคะ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะบ้านหลังนี้เขามีฟังก์ชันใหม่ๆถึง 4 ห้องนอนด้วยกันค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะเขาจัดเต็มเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังให้เหมือนกับบ้านตัวอย่าง แล้วก็สไตล์การตกแต่งที่ไม่ซ้ำกับบ้านหลังอื่นๆ อย่างแน่นอนค่ะนุ่นขอแนะนำที่ตั้งโครงการกันก่อนเลยนะคะ อยู่โซนวงแหวนรอบ 3 แยกแม่กวงค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกได้ 2 เส้นทางด้วยกันนะคะ โครงการจะอยู่กึ่งกลางระหว่างแยกท่ารั้วแล้วก็แยกบ่อหิน ขับรถเข้ามาเพียง 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นจะเจอโครงการอยู่ติดถนนเส้นหลักกันเลยค่ะ ใครนะคะที่ติดตามทางเพจอยู่บ่อยๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิป short ใช่ไหมคะที่รีวิวบ้านหลังนี้อยู่แล้ว บอกเลยว่ามีผลตอบรับดีมากๆสำหรับวันนี้มาชมคลิปเต็มพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ สังเกตจากดีไซน์นะคะที่นุ่นพารีวิวไปชมบ้านก่อนหน้านี้นะคะ หน้าตาเหมือนกันเลย เป็นบ้านทรงกล่องมาพร้อมกับโทนสีเทาเข้มๆนะคะ ให้ตัวบ้านดูมีความเท่ มีความเรียบแต่ว่าแฝงด้วยความน่าอยู่แล้วก็อบอุ่นกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวสีบริเวณหน้าบ้านค่ะ เขาจะมี texture นะคะลวดลายเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนั่นเอง ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะตัดกับลายไม้แบบนี้เลยที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นนั่นเองนะคะ บริเวณชั้นล่างค่ะ เขาจะมีฟังก์ชันถึง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกัน แล้วก็ทีเด็ดของบ้านนะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นแปลง C 34 นั่นเองค่ะ เขาเป็น location แปลงมุมแบบนี้เลย แล้วก็ได้แปลงที่เป็นไซส์ตัว L อีกด้วยนะคะ จะเห็นได้เลยว่าตัวโรงจอดรถค่ะ สามารถจอดรถสะดวกสบายได้แบบ 3 คันกันเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านค่ะ อยู่ที่ 150 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก่อนที่จะเข้าไปชมในตัวบ้านนะคะ มาที่ฟังก์ชันแรกกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งเขามีงาน built-in สวยๆ แบบนี้ให้เลยนะคะ คุณผู้ชมเป็นตู้เก็บรองเท้านั่นเองนะคะ มีขนาดความสูงนะคะ เท่ากับเต็มพื้นที่กันเลย มาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ เขาจัดเต็มให้แบบนี้กันเลยค่ะ เก็บรองเท้าได้เยอะมาก 30-40 คู่กันเลยนะคะ แล้วก็ปรับระดับการใช้งานได้ ด้านล่างนั่นเองค่ะ ก็สามารถเก็บรองเท้าบูทนะคะ เหมือนกับแบบอยู่เกาหลีได้อยู่เมืองนอกกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะเขาก็ ยังมีเป็นที่วางของนะคะอเนกประสงค์ต่างๆ ปรับระดับการใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่ามีพื้นที่จัดเก็บเยอะแยะจุใจอย่างแน่นอน ต่อไปนะคะภายในบ้านค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วฟังก์ชันแรกที่เจอจะเป็นโซน Living room นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเป็นบ้านเปล่าอาจจะมองไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ แต่ที่โครงการของเราเขาจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าตามที่เห็นกันเลย ได้เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นไปเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็น sofa bed ที่ปรับนอนได้สะดวกสบายมากๆอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกลางนะคะเขาก็ให้กับคุณลูกค้าไปเลย แล้วก็ในโซนนี้ยังมีงาน built-in สวยๆ บอกเลยว่าไม่เหมือนกับบ้านหลังอื่นๆ อย่างแน่นอนใช่ไหมคะถ้าหากว่าใครที่ชมรีวิวกันอยู่บ่อยๆนะคะ ดีไซน์ตัวนี้ค่ะ มีความเข้ากันดีมากๆ เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะคะ จะวางของก็ได้ เวลาเข้ามาถึงหน้าบ้านวางของตรงนี้ได้ วางทีวีได้ เพราะว่าเขามีปลั๊กไฟต่างๆ ร้อยท่อไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็อย่างตัว built-in ด้านบนค่ะ มันก็จะเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเป็นชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีลายไม้ตัดกับบานสีขาวแบบนี้เลย แล้วก็ตัวบ้านจะเป็นบานกดกระเด้งแบบนี้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชม สะดวกสบายต่อการใช้งานแล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บของนะคะ ช่วยให้บ้านเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนฟังก์ชันที่ถัดจากห้อง Living room นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนั่นเองค่ะ ที่เขาตกแต่งให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแบบพร้อมอยู่แบบนี้กันเลยนะคะ โต๊ะทานอาหารมาพร้อมกับ4ที่นั่งสามารถเสริมเก้าอี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วด้านบนเขายังมี detail นะคะสำหรับติดตั้งโคมไฟสวยๆให้แบบนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่พร้อมอยู่แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยนะคะ บริเวณนี้ค่ะเขายังมีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างที่รับแสงรับลมจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งภายในบ้านหลังนี้นะคะ ตัวบ้านเขาจะเป็นแบบ double volume ค่ะ มีความสูงสุดๆนะคะ อยู่ที่ 6 เมตร slope ลงมาอยู่ที่ 3 เมตร ซึ่งมันจะช่วยให้บ้านดูปลอดโปร่งนะคะ โล่งสบาย อากาศหมุนเวียนได้มากกว่าบ้านทั่วไปอย่างแน่นอน แล้วบริเวณนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กับบันไดที่เป็นสไตล์ modern loft แบบนี้เลย ซึ่งมันช่วยให้บ้านดูน่าอยู่ แล้วก็มีความโดดเด่นทันสมัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ถัดจากห้องทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นส่วนของครัวฝรั่งนั่นเองค่ะ ที่ทางโครงการเขาตกแต่งจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแบบที่เห็นกันเลยนะคะ คุ้มสุดๆอย่างแน่นอน บริเวณนี้นะคะจะมีทั้งโต๊ะ island สวยๆนะคะ เป็นลายหินอ่อนแบบนี้เลย เข้ากับตัวบ้านได้ดีมากๆค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งวัสดุตัวนี้นะคะเขายังมีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อรานะคะ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานแล้วก็ป้องกันเชื้อราได้ดีอีกด้วย แล้วก็อย่างตัวเฟอร์นิเจอร์ด้านนี้จะแยกเป็น 2 ชิ้นนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ตามความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ แล้วในบริเวณนี้นะคะเขายังมี detail ที่ใส่ใจรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ มีการติดตั้งโคมไฟสวยๆให้แบบนี้อีกด้วยค่ะ แล้วถัดมาด้านนี้นะคะ นอกจากว่าโต๊ะ island แล้วนะคะ ที่ใครชอบในการทำขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้ ด้านนี้ยังมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ที่สามารถทำอาหารในบ้านได้จริงค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นแบบลายหินอ่อนนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย แม้แต่ผนังนะคะ ก็ยังเป็นแบบลายกระเบื้อง ที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ ฟังก์ชันที่เขาให้มาไม่ใช่ว่ามีแค่เคาน์เตอร์อย่างเดียวนะคะ เขาให้มาครบๆ แม้แต่อ่างล้างมือค่ะ ที่เป็นของเฮฟเล่นะคะ แล้วก็ยังมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าพร้อมทำอาหารได้เลยทันที ด้านบนค่ะ ยังมี hood ดูดควันให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วอีกด้วยนะคะ ใครที่หิวตอนกลางคืนก็ยังสามารถมีพื้นที่สำหรับทำอาหารในบ้านอีกด้วยนะคะ ด้านบนก็ยังมีงาน built-in แบบนี้นะคะ สามารถวางของต่างๆ ได้ หยิบจับนะคะ ใช้งานได้สะดวกอย่างแน่นอนค่ะ ด้านนี้นะคะก็สามารถวางของกินของใช้แก้วน้ำจานชามได้แบบนี้อีกด้วย แล้วก็ปรับระดับการใช้งานได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งเวลาเราทำอาหารในครัวใช่ไหมคะ มันต้องมีพื้นที่จัดเก็บ ที่เยอะพอสมควรเลยใช่ไหมคะ เพื่อว่าให้ห้องครัวของเราดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างค่ะ เขาก็จะมีบานตู้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม สามารถจัดเก็บของในครัวได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ ด้านนี้ก็จะมีลิ้นชักค่ะสำหรับจัดเก็บช้อนส้อมมีดต่างๆนะคะ แยกสัดส่วนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณห้องครัวฝรั่งโซนนี้นะคะ เขายังเชื่อมต่อกับพื้นที่หลังบ้าน ที่ทางโครงการเขาตกแต่งให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลย จัดเต็มให้ทุกฟังก์ชัน แล้วก็ไม่ต้องควักกระเป๋าในการต่อเติมบ้านแต่อย่างใดอีกด้วยนะคะ หากบ้านไหนที่ชอบทำอาหารไทยนะคะ เขาก็มีพื้นที่ที่เตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเป็นโครงการบ้านจัดสรรทั่วไปนะคะ บอกเลยว่าเขาจะไม่ต่อเติมให้แบบนี้อย่างแน่นอน แต่ที่นี่ค่ะทางโครงการเขามีไอเดียนะคะ ต่อเติมให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบพร้อมอยู่กันเลยค่ะ ในส่วนของบริเวณนี้นะคะที่เชื่อมโยงกับห้องครัวฝรั่งทางโครงการค่ะ เขาได้เลือกใช้เป็นประตูนะคะ เป็นบานสวิงแล้วก็เป็น soft close แบบนี้อีกด้วย ซึ่งตัวบ้านค่ะจะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็ประตูยังสามารถรับแสงนะคะ ให้แสงสว่างเข้าถึงตัวบ้านได้ดีอีกด้วยค่ะ ถ้าเทียบกับทั่วไปแล้วด้านหลังบ้านจะเป็นแบบประตูทึบใช่ไหมคะในบริเวณนี้ค่ะ พื้นที่ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ มีขนาดกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมจัดเต็มให้สุดๆอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างด้านบนค่ะ เขาได้เลือกใช้เป็นแบบหลังคาโปร่งแสงนะคะ สังเกตได้เลยว่ารับแสงจากธรรมชาติได้ดีมากๆ อย่างในช่วงนี้ที่เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ คุณแม่บ้านสามารถตากผ้าบริเวณนี้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อย่างตัวพื้นค่ะ เขาเลือกใช้เป็นพื้นกันลื่นนะคะ พื้นคอนวูดค่ะ แล้วก็ให้ความสวยงามเสมือนไม้จริง แล้วก็ยังมีความคงทนแข็งแรงอีกด้วย แล้วก็ด้านนี้นะคะ จะเป็นไม้ระแนงของ SCG นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะถ้าหากว่าคุณแม่บ้านท่านไหนนะคะ ที่สงสัยว่าแล้วจะไปวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงไหนใช่ไหมคะ ด้านนี้เขาก็มีจุดนะคะ ที่เตรียมปลั๊กไฟไว้ให้แล้วเรียบร้อยอีกด้วยนั่นเองค่ะ แล้วในส่วนของบริเวณหลังบ้านนะคะ ด้านนี้ก็จะมีจุดเติมน้ำยาปลวกนั่นเองนะคะ ที่ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าหมดปัญหาเรื่องปลวกไปได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาเว้นไว้เป็นพื้นที่สนามหญ้านะคะ สามารถหาโต๊ะเก้าอี้ outdoor มาวางนะคะ เป็นมุมสังสรรค์ด้านนี้ได้เลย หรือว่าจะทำเป็นมุมปลูกแบบพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ คุณผู้ชม ฟังก์ชันของบ้านยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นี่แค่ 50% เองค่ะ คุณผู้ชมที่เขาจัดเต็มให้เฟอร์นิเจอร์ครบๆตามที่เห็นกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้าน2ชั้นที่บริเวณชั้นล่างเขาอยู่สบายเหมือนบ้านชั้นเดียวกันเลยนะคะ มีถึง 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปชมห้องนอนแรกกันต่อเลยนะคะ ที่เป็น Master Bedroom อยู่บริเวณชั้นล่างนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม ภายในห้องนี้นะคะเขาตกแต่งให้แล้วน่าอยู่สุดๆไปเลยค่ะ ให้พร้อมทั้งชุดเครื่องนอนต่างๆนะคะ แค่หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้ามาอย่างเดียวก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยทันทีนั่นเองค่ะ แล้วในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้กับคุณผู้ชมนะคะ เป็นเตียงสไตล์โมเดิร์นไซส์ใหญ่ๆ 6 ฟุตแบบนี้เลย แต่ว่าเขาก็ยังมี detail นะคะ ติดตั้งไฟ LED มีปลั๊กไฟให้ด้วย ด้านนี้ยังมีลิ้นชักใหญ่ๆนะคะสำหรับจัดเก็บของอเนกประสงค์ต่างๆ ให้ด้วยค่ะ แล้วในส่วนของบริเวณปลายเตียงนะคะ ยังมีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ไซส์ใหญ่ๆ สไตล์โมเดิร์นแบบนี้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกระจกบานใหญ่ๆ ที่สามารถทำธุระแต่งตัวได้แบบสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ภายในตู้นะคะเขาแบ่งเป็น 2 ช่องด้วยกันแบบนี้เลยแม้แต่ detail เล็กๆน้อยๆนะคะเขาก็ยังติดตั้งไฟ LED ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ด้านล่างก็มีลิ้นชักใหญ่ๆ จัดเก็บของนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของใหญ่ๆ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อให้มีเสื้อผ้าเยอะแค่ไหนมันก็มีพื้นที่สำหรับจัดเก็บให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ นอกจากตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ๆ แบบนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีชั้นวางของอเนกประสงค์ให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งสไตล์โมเดิร์นให้แบบนี้เลย สังเกตได้เลยนะคะว่าตัวดีไซน์ของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ จะมีความเป็นเซตที่เข้ากันดีมากๆ ถ้าเกิดว่าตกแต่งบ้านเองจะต้องได้ควักกระเป๋าหนักๆอย่างแน่นอนนะคะ และเห็นงาน built-in สวยๆ แบบนี้นะคะ ทางโครงการเขาเลือกใช้เป็นไม้พาเนลพลัสค่ะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยอย่างแน่นอนนะคะ ด้านนี้นะคะเขาก็ยังมีโต๊ะ built-in ค่ะ ที่สามารถทำเป็นโต๊ะทำงานได้นะคะ วางทีวีไซส์ใหญ่ ๆ ได้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ยังมีช่องจัดเก็บของด้านบนให้อีก คุ้มอย่างจุใจแน่นอนค่ะ แล้วภายในห้อง Master Bedroom ชั้นล่างนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย เพื่อความสะดวกสบายของคุณลูกค้านะคะ เขามีห้องน้ำในตัวแบบนี้ให้ด้วย เป็นดีไซน์เหมือนกับสไตล์โรงแรมใช่ไหมคะหรูหราสุดๆกันไปเลย ปกติแล้วถามว่าเป็นบ้านในโครงการจะไม่ค่อยเห็นบ้าน ห้องน้ำนะคะที่เป็นสไตล์นี้อย่างแน่นอน ด้วยความที่ว่าทางโครงการเขาอยากจัดเต็มแล้วก็ใส่ใจถึงให้กับคุณลูกค้านะคะที่อยากได้บ้านสวยๆเหมือนสั่งสร้างเองของทุกอย่างก็คือจัดเต็มแบบ full option ไปเลยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ กระจกเป็นบานใหญ่มาก เหมือนกับโรงแรมระดับ 5 ดาว แล้วก็ยังมีปลั๊กไฟนะคะสำหรับอำนวยความสะดวกนะคะ อ่างล้างมือเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างมีช่องจัดเก็บของขนาดใหญ่มาก ที่สามารถแยกของใช้ภายในห้องน้ำได้เป็นสัดส่วนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อย่างตัวพื้นนะคะ เขาได้เลือกใช้เป็นพื้นที่มี texture นะคะ เป็นกันลื่นแล้วก็ป้องกันอันตรายให้แก่ผู้อยู่อาศัยได้ดีเลยทีเดียว โถสุขภัณฑ์ค่ะเลือกใช้เป็นของ American Standard ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับทุกหลังนั่นเองนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้ค่ะ เขาติดตั้ง rain shower ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็หากใครที่อยากติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเขาก็มีจุดสวิตช์ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วภายในห้องน้ำค่ะ มีทั้งพัดลมดูดอากาศนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบบานขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ลดกลิ่นอับภายในห้องน้ำถือว่าเป็นสิ่งที่เขาคำนึงถึงความสำคัญให้แก่คนในบ้านนั่นเองนะคะ ช่วยให้พื้นห้องน้ำแห้งนะคะ จากแสงและลมของธรรมชาติแล้วก็ลดกลิ่นอับได้เป็นอย่างดี แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เขายังมีช่องแสงนะคะ ถ้าหากว่ามองจากหน้าบ้านแล้วจะมีช่องรับแสงอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะเชื่อมโยงกันมีช่องแสงที่ อยู่ภายในห้องน้ำอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมห้องนอนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านกันเลยนะคะ ภายในห้องนี้มีขนาดกว้างขวางเหมือนกับห้อง Master Bedroom กันเลยนะคะ แล้วก็อย่างเฟอร์นิเจอร์เขาให้ครบทุกชิ้นตามที่เห็นจัดเต็มให้อย่างแน่นอน ซึ่งเรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋ามาอย่างเดียวก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยทันทีนะคะ สะดวกสบายมากๆสำหรับใครที่ไม่อยากเสียเวลาแต่งบ้านเองไม่อยากปวดหัวนะคะ อยากอยู่บ้านแบบสวยๆในราคาที่จับต้องได้แนะนำที่โครงการบ้านธนกฤษเชียงใหม่กันเลยค่ะ ภายในห้องนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ ชุดเครื่องนอน ตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ ๆ ที่ให้เหมือนกับห้อง master นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งสไตล์โมเดิร์นแล้วก็บริเวณปลายเตียงภายในห้องนี้สังเกตได้เลยว่างาน built-in เขาจะไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมคะได้เป็นโต๊ะ built-in ขนาดใหญ่ค่ะ ก็วางทีวีได้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะคะ วางของต่างๆ หรือว่าสำหรับใครนะคะ ห้องนี้ที่เป็นห้องนอนสำหรับเด็กก็จะมี จุดปลั๊กไฟนะคะสำหรับ วางโน้ตบุ๊กเล่นโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะที่มีผู้สูงอายุให้ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ก็จะเชื่อมโยงกับบริเวณหน้าบ้านที่สามารถมองเห็นสนามหญ้าพื้นที่สีเขียว เพิ่มความสดชื่นผ่อนคลายให้กับผู้สูงวัยได้สุขกายสบายใจอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งห้องนอนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เขาก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำด้านนอกนั่นเองค่ะ เป็นห้องน้ำร่วมที่มีฟังก์ชันต่างๆ ครบครันเหมือนกับห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานทำธุระส่วนตัวได้สะดวกสบายอีกด้วยนะคะ สำหรับบริเวณชั้นล่างนะคะ ห้องที่ 3 ค่ะคุณผู้ชม เขามีไอเดียในการตกแต่งห้อง ห้องนี้นะคะทำเป็นห้องทำงาน แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าครบๆ หากบ้านไหนที่ขายของออนไลน์นะคะ จะทำห้องนี้เป็นสตูดิโอไลฟ์สดขายของก็ตอบโจทย์ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าบ้านไหนที่อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นะคะ อยากได้ห้องนอนเพิ่ม แค่หาเตียงมาเสริมค่ะคุณผู้ชม ก็ได้เป็นห้องนอนสวยๆนะคะ แล้วก็ภายในห้องนี้ยังมีหน้าต่างนะคะ บริเวณนี้จะเชื่อมโยงกับห้องครัวที่อยู่หลังบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูทีเด็ดของบ้านหลังนี้กัน ที่เขามีห้องนอนขนาดใหญ่เหมือนกับคอนโดที่อยู่บนชั้น 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งในบริเวณนี้ค่ะ บันไดที่เป็นแบบสไตล์ modern loft นะคะ เป็นดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็มีความคงทน แข็งแรงมากๆเลย แล้วก็โชว์งานวัสดุแบบนี้เข้ากับตัวบ้านได้ดีเลยทีเดียว ด้านนี้นะคะเขามีหน้าต่างอีกหนึ่งบาน เรียกได้ว่ามีทั้งช่องแสงช่องลม รอบทิศทางนะช่วยให้บ้านดูโปร่ง แล้วก็อยู่สบายสุดๆนะคะ แม้ตอนนี้ไม่เปิดแอร์เลย ตัวบ้านเย็นสบายมากๆนะคะแล้วก็อย่างตัวบ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ทั้งหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีลวดลายไม่ซ้ำกัน แล้วก็ช่วยเพิ่มความน่าอยู่ เพิ่มความโดดเด่น สวยหรูดูแพงให้กับตัวบ้านได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบริเวณหน้าห้องนอนชั้น 2 นะคะ เขาก็มีไอเดียเก๋ๆอีกค่ะคุณผู้ชม มีการต่อเติมระเบียงหน้าห้องให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถทำมุมนี้วางหิ้งพระบูชาได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆนะคะ สไตล์คาเฟ่ได้เลย อย่างช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ บางทีจะออกไปเที่ยวไปผ่อนคลายด้านนอก ก็จะหวาดระแวงกับโควิด แต่สำหรับบ้านหลังนี้เขาน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ดูแล้วจะเหมือนแบบให้ความรู้สึกเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะคะ บ้านน่าอยู่มากๆ แล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้ทุกฟังก์ชันค่ะ เขาเชื่อมโยงกันอย่างลงตัว แต่ว่ายังแบ่งสัดส่วนการใช้งานได้ดีมากๆเลยทีเดียว บ้านไหนที่มีผู้สูงวัยนะคะ มีเด็กๆ หรือว่ามีน้องหมาน้องแมวสามารถดูแลกันได้อย่างทั่วถึงแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่มองหาบ้านอยู่สบายแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ แต่ว่าอยากใช้ชีวิตสะดวกสบายเหมือนกับอยู่คอนโดจะต้องถูกใจห้องนี้กันอย่างแน่นอน เป็น Master Bedroom ขนาดใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม ให้ความครบครันสะดวกสบายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ สุดหรูน่าอยู่แบบนี้กันเลยนะคะ แล้วด้วยสไตล์การตกแต่งค่ะ หากใครที่เคยชมหลาย ๆ คลิปหรือว่าหลาย ๆ ห้องไปแล้วใช่ไหมคะโทนสีของเฟอร์นิเจอร์เขาจะไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมคะ มาพร้อมกับเตียงสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ยังมีdetail ตกแต่งไฟให้อีกนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟ มีลิ้นชักจัดเก็บของด้วย มาพร้อมกับชุดเครื่องนอนพร้อมอยู่แบบนี้กันเลยนะคะ ด้านนี้นะคะยังมีตู้ built-in ที่เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ให้ครบกับทุกห้องกันเลยนะคะ บอกเลยว่าช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ ด้านนี้ค่ะ มีตู้สำหรับวางของอเนกประสงค์นะคะ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าด้านโต๊ะเครื่องแป้งทุกห้องนะคะ เขาก็ยังมีรายละเอียดมีการติดตั้งปลั๊กไฟให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของบริเวณปลายเตียงค่ะคุณผู้ชม เขาได้ตกแต่งให้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นโต๊ะอเนกประสงค์แบบนี้เลย เช่นเดียวกันค่ะ สามารถวางทีวีนะคะ นั่งทำงานได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลงได้อีกด้วยนะคะ บริเวณนี้นะคะเขาจะมีพื้นที่โล่งๆ กว้างๆ สามารถทำเป็นโซน living ก็ได้นะคะ เพิ่มโซฟาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ภายในห้องนี้เขามีหน้าต่างขนาดใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นแบบ panoramic กันเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าหากว่าเป็นบ้านสั่งสร้างเองแล้ว เราก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่ตรงความต้องการนะคะ ทางโครงการเขาก็มีไอเดียนะคะ เพิ่มเป็นหน้าต่างบานใหญ่ ๆ ให้แบบนี้เลย แล้วก็ยังติดตั้งนะคะ มุ้งลวดทั้งหลังให้เรียบร้อยแล้ว และภายในบ้านทั้งหลังค่ะ เขามีผ้าม่าน blackout นะคะที่เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าครบครันทุกอย่างกันเลยนะคะ หากใครนะคะที่ชอบในการขายของออนไลน์ อยากได้ห้องที่มีขนาดใหญ่นะคะสำหรับไลฟ์สดขายของต่างๆ ห้องนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวให้อีกด้วยนะคะอำนวยความสะดวกได้ดีเลย แล้วก็ไม่ต้องไปรบกวนห้องน้ำชั้นล่างอีกด้วย ฟังก์ชันค่ะเขาก็ยังมีคอนเซปต์เดิมนะคะ มีความหรูหราเหมือนกับโรงแรมระดับ 5 ดาว ให้มาครบถ้วนเลยทีเดียวเหมือนกับห้องน้ำชั้นล่างกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์ต่างๆ อ่างล้างมือ มีช่องจัดเก็บของที่สามารถแยกของใช้ส่วนตัวภายในห้องน้ำได้ ด้านนี้ก็ยังมีโซน shower ให้แล้วนะคะ มีจุด service นะคะที่เตรียมไว้ให้ แล้วก็ยังมีพัดลมดูดอากาศนะคะ ลดกลิ่นอับภายในห้องน้ำให้อีกด้วยค่ะ ตัวพื้นก็ยังเป็นพื้นกันลื่นนะคะที่มี texture ช่วย save ความปลอดภัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ทุกห้องนอนนะคะ ห้องนอน master 2ห้องนอนล่าง รวมถึงห้องนอนชั้นบน เขาเลือกใช้เป็นพื้นกระเบื้องไวนิลนะคะ เป็นแบบ click lock ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นั่นเองค่ะ ตัวพื้นจะมีความนิ่ม มีความยืดหยุ่นนะคะ เวลาถ้าหากว่าเราสัมผัสกับตัวพื้นแล้วจะให้ความรู้สึกสบายเท้าเป็นอย่างมาก ไม่เหมือนกับพื้นกระเบื้องแข็งๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวพื้นนะคะยังให้ความสวยงามเสมือนไม้จริงแบบนี้อีกด้วย แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ กันปลวกกันน้ำได้ 100% กันเลยค่ะ หากใครนะคะที่อยากได้บ้านทำเลใกล้เมือง แนะนำเลยค่ะมาชมที่โครงการบ้านธนกฤษของเราบอกเลยว่าเขาเป็นทำเลทองที่มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ มองหาบ้านสำหรับอยู่อาศัยแล้วก็สำหรับปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะความคุ้มค่าทางโครงการของเราจัดเต็มเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นรวมถึงงาน built-in นะคะให้เหมือนกับบ้านตัวอย่างทุกหลังกันเลยค่ะ บอกเลยว่าราคาคุ้มค่าสุด ๆ อย่างแน่นอน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ในการตกแต่งบ้านแล้วก็มีบ้านสวย ๆ ที่จัดเต็มให้แบบนี้อีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเราเปิดชมทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นกันเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นและส่วนลดสิทธิพิเศษอีกหลายรายการด้วยกันค่ะ หากใครที่สนใจจับจองบ้านนอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้ว เขายังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้อีกด้วยนะคะ หากใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจและช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ เราจะได้มาทำคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันบ่อยๆ แบบนี้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ